สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้มาถึง วัดท่ากุ่มเรียบร้อยเพิ่งมาถึงไม่นี้เองมาชมบรรยากาศรอบวัดกันดีกว่า เนาะ อ้าวอันนี้ก็คือสัญลักษณ์วัดท่ากุ่ม <coughs> นะครับจะเป็นพระสังฆจายกับพระพุทธเจ้าเสด็จปางลีลาลงจากดาวดึงส์วันนี้รถเยอะมากเลย นะครับเห็นไหมครับ ให้ดูรถก่อนเลย นะ โน่นจอดเต็มทุกที่เลย วันนี้อาจารย์ขายดีแขกเต็มเลย นะโน่นอาจารย์อยู่ในกุฏิโน่น อาจารย์ยักษ์ก็มาแล้วพอดีว่าเขามีงานศพ นะครับมีงานศพมันก็เลยทำให้ นี่ขึ้นมาแล้วหมอคีมาด้วยนะดูสิรถเต็มเลย เออนะต้องมาข้างนอกอาจารย์ อาจารย์เรียกแล้วเห็นนะ ต้องเรียกออกมาข้างนอกข้างในมัน อากาศไม่โอเคเลย ดูเดี๋ยวก่อนไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวเอาอาหารถวาย นี่ก็น่าเลยดิ ฮะ ไหนอ่ะอ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวไปหาหมอคีก่อน รู้แล้ว อ่ะ นอนอาจารย์เรียกให้ดูหมอแล้วเห็นไหม ตรงนี้เขามีงานศพเนาะหมอคีก็เลยย้าย มาอยู่ใต้ ไม่รู้ว่าศพใคร พามาชมรอบสถานที่ก่อน ดูที่เนี่ยเอาแม่ธรณีมาไว้ตรงนี้อาจารย์อ่ะดูดิเนาะ แกแกก็ลูกทุ่งจริงเลยดูดิไว้ใต้ต้นไทรอยู่ยอดสูงเลย เดี๋ยวต้องบอกอาจารย์ไว้ใหม่ ตรงนี้ไม่โอเคไม่คือไม่คือ อืม มามา โอ้โห คนเยอะ คนมา หาหมอคีก็เยอะนะเนี่ยรถจอดเต็มไปหมดเลย อืม เอา ไอ้นี่อันนี้ทำอะไรกับเขาด้วยล่ะเนี่ย อ๋อ กด อะไรนะกดเส้นเสร็จปุ๊บมารับหวยฟรีเออไม่ธรรมดาฮะ ถูกว่างวดแล้วอ่ะ อันได้ไงโอ้โหแสดงว่าปู่แกให้ไม่ธรรมดาให้นะเนาะ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปดูก่อนว่าปู่จะให้ป่ะ อ่า อะไร อร่อยไหมเนี่ยโอ้โหกินข้าวเนี่ยเออนะเดี๋ยวดูหมอกี้ก็ เอา ตอนแรกนึกว่า คนนั้นมาช่วยอ๋อไม่ใช่ อืม อ่า ตรงนี้ก่อน อ่าดูดูหมอก่อน อ่ะเออดู หมอก็ย้ายโรงพยาบาลใหม่แล้วครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ใต้อาคารตึกใหญ่ เออ <laughs> นะ อ่านี่ก็มีคนมานั่ง เนาะ นี่ย้ายใหม่นี่มานั่ง มานั่งทำอะไรกันเนี่ยมีงานเหรอ นะครับพอดีว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาเนาะเพราะว่าที่นี่ เวลาเรามาที่นี่ เพราะเราเจ็บเราป่วย การเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่รู้ว่า เป็นโรคเวรโรคกรรม หรือว่าเป็นสังขาร ไม่มีใครก็บอกอาจารย์ดีคือมาปุ๊บต้องไหว้พระก่อน เพื่อขอบารมีท่านก่อน เราต้องเนี่ยพระก็อยู่เนี่ยเรามากันไม่เคยไหว้พระเลย แล้วก็มาถึงหาหมอเสร็จก็กลับเลย เพราะนั้นไอ้บุญที่มัน จะช่วยให้สังขารเราเนี่ย มันก็ไม่แน่เจ้ากรรมนายเวรมันก็อาจจะหัวเราะอยู่เอามึงทำไป เพราะนั้น พระท่านก็อยู่ขอบารมีท่านก่อนเนาะว่าเรามาเนี่ยสังขารอะไรเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ให้เขาอโหสิกรรมให้นะแล้วพอรักษาเสร็จ เราก็ทำบุญกับวัดนะค่าน้ำค่าอะไรทำไปมันจะได้ดีขึ้น มันไม่มีคนแน่คนมาก็ก็นั่งกันเฉยแล้วก็ไปประมาณเนี้ย อืม อืม ก็มาบอก เออนั่นน่ะ ตอนนี้มาฝั่งนี้ก็บอกว่าฝั่งนี้เนี่ย เราต้องขอบารมีพระพุทธเจ้าให้ท่านช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรเหมือนกันเราก็โดนอยู่อย่างเงี้ย เพราะการป่วยอย่างเงี้ยมันป่วยด้วยเวรด้วยกรรมมั้ยน่ะ เออ จะได้บอกเผื่อต่อกันไป อ้าวไอ้นั่นไม่มีเนาะ อะไรนะอะไรตู้อะตู้อะ ตู้บริจาคทำบุญวัดนะไม่มี
ก็ผมเลื่อนมานี่ผมไม่ได้เอามาเลย
ต้องเอามาร่วมกันใช่ต้องเอามาไว้กันให้เขาทำให้เขาไหว้พระก่อนแล้วก็ให้ทำบุญด้วยมันจะได้จ้าบ
ศพเลยไม่ได้เอามาเลย
ศพใครก็ไม่รู้คนเยอะจัง
ก็โอ้โหหรูด้วย
เนาะแสดงว่ามีฐานะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน โอ้ เดี๋ยวต้องให้อาจารย์เปลี่ยนแม่ธรณีใหม่เอาแม่ธรณีมาไว้ใต้ต้นไม้อย่างนี้ไม่จ้าบเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่อ้าวพามาดูงี้ก่อน อ้าวมางี้ อืม อันนี้ก็เป็น พระที่อยู่ ใต้องค์พระใหญ่เนาะข้างบนเนาะอันนี้เป็นหลวงพ่อแพร หลวงพ่อแพรนี่เป็นอาจารย์ของอาจารย์วันนะครับอาจารย์แกก็เลยมาสร้างตรงนี้ข้างล่างตรงนี้พระเขาจะมาสวดมนต์ กันเยอะเนาะเราก็พาเข้ามาดู ด้านในตอนนี้ก็ไปบอกเขาให้เข้ามา อืมไหว้องค์พระก่อน โหเยอะมากเลยเนี่ยก็คือพระที่เขามาทำบุญเนี่ยใช่ไหม มาทำบุญก็มาวางไว้ตรงนี้ มีทั้งพระพุทธพระไทยพระจีนแม่ธรณีฮกลกซิ่วเพียบ เนี่ยเต็มไปหมดเลยอาจารย์ก็เลยไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่เนาะ เดี๋ยวต้องบอกลูกศิษย์บอกนั่นมานะบอกว่าแยกพระก็พระไปเลยส่วนจีนอะไรก็แยกไปผมว่าน่าจะดีนะ อืมอันนี้ก็เป็น พระที่พึ่งรูปพระ นะ ไม่รู้ว่าเขาปิด ข้างในหรือเปล่า อืม ล็อก อืม อ๋อมันมี ที่เก็บอับมากเลยในนี้ ชื้นปลอดเลยเนาะ อืม อันนี้ก็เป็น รูปหล่อ อันนี้สมเด็จโต ทำเป็นหุ่นขี้ผึ้งเออหุ่นโฟมอะ เนาะสมเด็จโตองค์ใหญ่เลยแต่ว่า นิ้วโป้งท่านนะ เนี่ยเป็นหุ่นโฟมใหญ่เลยอันนี้ปู่พิฆเนศ ทำเป็นโฟมฝีมือนะเขาตัดโอเคเลย อันนี้เป็นห้องทำงาน ที่เกี่ยวกับองค์พระข้างบน เอาละแค่นี้แล้วอาจารย์แกก็เรียกแล้วเดี๋ยวผมจะไป ถวาย ภัตตาหารซึ่งว่าได้ซื้ออาหารมาถวายก็อนุโมทนากับ ท่านที่ได้โอนเงินบริจาคมาให้ผมได้ร่วมทำบุญวันนี้นะผมก็ซื้ออาหาร ซื้ออะไรให้ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะได้ถวายอาจารย์ อนุโมทนาตัวนี้คนเยอะมากเลย นะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนเดินมา เหนื่อยแล้วใต้องค์พระใหญ่ อืม เปิดไฟเปิดรถโหรถเต็มวัดเลยเนี่ยงานศพนี่ถือว่า คงจะมี ฐานะแน่เลยเพราะดู การจัดงานเขาเนาะ อืมเนี่ย ผมว่าเอาแม่ธรณีมาไว้ตรงนี้ไม่น่าโอเคเนาะเนี่ย ดูพระแม่อีกอืม อืมต้นนี้นี่บังบังแม่ด้วยเนาะ ลงยังไม่มีอะไรมันต้องมีน้ำมนต์ไหลลงมาอย่างนี้ด้วยถึงจะดี อืมอันนี้น้ำอะไรอ่ะ น้ำฝน อ่า อันนี้ก็เลยหักออกไหม อืม จัดให้ใหม่ ดูแม่อ่ะ อาจารย์แกก็วางไปทั่วเนาะ วางไหนก็วาง โอ้โหเป็นไงฮะมีเพลง น่ะมีงานศพ นะคะ ถูกก็เปล่าเห็นไหมปู่ให้เก้าศูนย์ห้าเห็นไหม ถูกเปล่าล่ะไม่ได้
ไม่ได้บัตรค่ะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องแล้วต้องจับผู้เดี๋ยวจะไปบอกปู่เขาก่อนข้างใน
สวยจริงหน้ามองที่ตามเสียจนเหนื่อยแรง
อืม
ตั้งแต่พาหัว ที่ความทนและบัตรใบแดงนั่งแท็กซี่ตามน้องนางมาแสนแพง
โอ้โหเปิดเพลงก็อย่าง
ใจเต้นแรงรัวเหมือนดังเสียงฟ้า
นะ ไม่ไม่รู้ว่างานศพหรืองานอะไรเลย อันนี้เข้ามาข้างในนะครับนี่ปู่ มาไหว้ปู่ก่อน อาจารย์แกก็จะให้ผมนั่งดูดวงเนาะ สาธุ ขอบคุณปู่นะปู่คราวแล้วปู่ให้หวย สามตัวบนนะปู่แต่มันเข้าสองตัว เนาะสองตัวล่างปู่ไม่เข้าเลยวันนี้มาสักการะปู่นะเดี๋ยวขออีกงวดนะปู่นะ อ่าลองเมตตาหน่อยนะปู่จะได้ปังๆนะปู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งจิตเนาะปู่ครับขอสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ อ่าลองดูนะ ว่าปู่จะให้อะไรงวดที่แล้วปู่ให้มา ห้าครับมีห้านะครับตัวแรกห้าจำไว้ด้วยนะ อ้าวต่อไปตัวที่สองอุ้ยล่วงตัวนี้ล่วงมา เจ็ดครับ ตัวล่วงมาเจ็ดเพราะนั้น ตัวที่หลักหน่วยห้า หลักสิบเจ็ดเอาต่อไปหลักร้อย อะไรไม่รู้ หนึ่ง โอ้ยทะเบียนรถคาถาพุทธเลยนะเนี่ย นะครับเพราะนั้น จับมาได้ ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ สามตัวงวดนี้นะปู่นะเอาให้จับเลยปู่ขอสองตัวเจ๋งๆหน่อยปู่ อ้าวสองตัวล่าง มีสามครับมีสาม มีสาม อ้าวอีกตัวหนึ่งปู่ มีหกครับเอ้ามันก็ออกไปแล้วดิเท่ากับสามหกนะ สามหกสามหกก็ได้สามเก้า ดูไงวะหกเนาะน่าเป็นหกเนาะ วันนั้นก็ลองดูนะ ข้างล่างสามหกผมงวดที่แล้วออกหกสามใช่ไหมนี่สามหกอ่ะปู่ครับขอ อนุโมทนาวันนี้ผมมาทำบุญนะปู่นะปู่ให้ให้โชคให้ลาภด้วยนะปู่นะจะได้เฮงปังๆคนจะได้มาไหว้เยอะอ่ะ โอเคครับไป เดี๋ยวไปดูกันถวายอาหารอาจารย์หรือยัง โอ้โหงานศพก็เปิดเพลงอย่าง ห้าเจ็ดหนึ่ง
ส่งหัวใจเจ้าแล้วแม่นกแก้วที่แสนทอน ปลีกจนตาข้าแข็ง ข้างก็แพงแล้วสินะหล่อนถึงได้ยืนมองเรื่องก่อนที่เคยพอลอง
ได้ ได้ห้าห้าเจ็ดหนึ่ง
ส่งหัวใจเจ้าแล้ว
ห้าเจ็ดหนึ่ง ข้างล่างหกสาม
เจ้า แม่แก้วลืมลง ถ้าไม่
ข้างบนวันนี้ปู่ก็ให้ห้าเจ็ดหนึ่ง
ให้เจ้ามาสูงส่ง
เออ เขียนเอา
ก่อนนี้อยู่ตรง
อะไรนะคะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ราคา
เออ เออเออห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็จับคู่เอา
ห้า แล้วก็
เออเออหกสาม
หกสาม
อืม สาม
อาจารย์
สามหกมั้งสามหกเออสามหกอะไร
อาจารย์กินมัง
อืม
เข้าพรรษาลืม
ก็กินข้าวเหนียวได้นี่ข้าวเหนียวผลไม้ถวายได้
ได้แต่ว่าเราได้ถวายเขาจะไปให้พระที่นั่นฉันไงเดี๋ยวเธอมูลมาไลอะไปไปถวายก่อนท่านจะได้ยกไปเดี๋ยวฉันไม่ทัน
เออเออ ไปไป เออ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 นั่นแหละอืมไปเลย
ถ้ารับเสร็จแล้วก็ยกเข้าครัวนี่สิบโมงครึ่งใช่ไหมพระที่ได้ฉัน
เออเออ แล้วถวายยังอ่ะ
ยัง
แล้วอาจารย์อยู่ไหนล่ะ
ถ้าเธอนั่งอย่างนี้เธอเสร็จแน่คนเยอะมากอาจารย์ยักษ์
เสร็จอะไรเราเออ
ไม่มหาศาลเลย
ไม่ใช่ไม่แล้วอาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
อาจารย์อยู่ไง
ฮะ จะได้ให้อาจารย์มารับของถวายก่อน ไปขอปู่แล้วงวดนี้ห้าเจ็ดหนึ่ง เพราะงวดที่แล้วปู่ให้ อะไรนะ เก้าศูนย์ห้า เนี่ยงวดนี้นะออกศูนย์ห้าเห็นไหมล่ะ แต่นี้ได้เจ็ด มาบอกเฉยห้าเจ็ดหนึ่ง จับคู่เอา อืม อืม
อาจารย์จะได้ยกไปที่หาถาดไม่เจออ่ะ
ไหนอ่ะแล้วไหนอาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
อาจารย์อยู่กุฏินั้น
อ๋องั้นก็ไปถวายกุฏินู้นสิ
อาจารย์บอกให้ถวายกุฏินี้
อ๋อ
เดี๋ยวโทรหาอาจารย์ก่อน
ไปเรียกมา
เอาตรงไหน
อืมอืม อืม สวัสดีครับมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วน่ะ อืม ข้างในคนเยอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์มาเดี๋ยวถวายทางบ้านอย่าลืมอนุโมทนาด้วยกันนะที่บริจาคปัจจัยมาร่วมกัน ถวายอาหาร อืม
เชิญอาจารย์โทษที
สวัสดีค่ะ
ข้างในคนเยอะจัดไม่อยาก
ใช่ดิคนเยอะจริงๆอืมก็กลัวดิอาจารย์แกก็มามาดิ
กลัว
สวัสดีจ้า
โทษนะคะอาจารย์
จะถวายอาหาร
อาจารย์โทษนะคะ
แล้วบอกหาหมอคียัง
มาไม่ได้หาเมื่อวานเมื่อวานอาจารย์ก็ไปโทษให้แล้ว
อืมนี่ให้หมอคีก็จัดการอ่าโอเคตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะไลฟ์สดไปนะแค่นี้ก่อน